โฟร์ ศกลรัตน์สลัดผ้าอวดหุ่นสับนุ่งบิกินี่โชว์ความเซ็กซี่ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยสุดฮอตที่หน้าเด็กตลอดกาลสำหรับสาวสวยโฟร์ ศกลรัตน์วรอุไรที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดโหมดเซ็กซี่เย้ายวนในชุดว่ายน้ำบิกินี่ตัวจิ๋วสีดำ พักผ่อนอยู่ริมสระว่ายน้ำที่หัวหิน เผยสัดส่วนความเป๊ะทุกมุมมองท่าโพสจัดเต็มแบบไม่กักเรียกว่าทำแฟนคลับหลายคนที่เข้ามาเห็น พากันมากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมกันเพียบเลยทีเดียวศกลรัตน์วรอุไร เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชื่อเล่นโฟ เป็นนักร้องนักแสดงและพิธีกรชาวไทย อดีตสมาชิกดูโอโฟมดค่ายกามิกาเซ่ในเครือบริษัท อาร์ เอส ศกลรัตน์เกิดที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนที่สี่ของสมบัติวรอุไรกับผ่องศรีวรอุไร มีพี่ตามลำดับดังนี้ ธนวันวรอุไร ชื่อเล่นวัน สุทธิพงษ์วรอุไร ชื่อเล่นทู และสิริกมลวรอุไร ชื่อเล่นออฟ ปัจจุบันโฟมีธุรกิจของตัวเองเป็นร้านขายดอกไม้ชื่อร้าน Morning Glory ที่ Festival Walk เกษตรนวมินทร์ย่านเกษตรนวมินทร์ ศกลรัตน์สำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนลาซาน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าแล้วเข้าศึกษาต่อในสาขาวิชาการ ประชาสัมพันธ์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต แต่ภายหลังลาออกแล้วไปศึกษาต่อจนสำเร็จที่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง โฟร์ ศกลรัตน์วรอุไร ซึ่งมีชื่อเสียงมาจากการเป็นเน็ตไอดอลและนางแบบโฆษณาโทรทัศน์ให้กับผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก่อนที่ได้มาเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง รักคนมีเจ้าของให้กับวงไอ น้ำของค่ายเพลง อาร์ เอส เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจนได้รับการทาบทามจากเจมส์เรืองศักดิ์ผู้บริหารค่ายเพลง ไอ ดี Record ในเครือ อาร์ เอส ในตอนนั้นให้มาออกอัลบั้มเป็นศิลปินในสังกัด ซึ่งในตอนแรกได้วางคอนเซปต์ไว้ให้เป็นศิลปินเดี่ยว แต่เนื่องจากตัวของโฟเองยังไม่มีความสามารถในการร้องเพลงเพียงพอ ทางผู้บริหารจึงได้ทาบทามมดชุติมนต์ชัยรัตน์ซึ่งเป็นเด็กจากโรงเรียนสอนร้องเพลงเข้ามาร่วมอยู่ในวงด้วย จึงเปลี่ยนคอนเซปต์มาเป็นศิลปินคู่เด็กผู้หญิงแทน ในนามโฟมด นอกจากงานหลักในวงโฟมดแล้ว ศกลรัตน์ยังมีผลงานในด้านการแสดง เป็นพิธีกรผู้จัดรายการดนตรีและเป็นนางแบบอีกด้วย ผลงานเด่นในด้านการแสดงเช่น ละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เล่นเป็นผัดฉาละครรักบานฉ่ำเป็นใบปอละครหิมะใต้พระจันทร์เป็นมามารินละครครั้งหนึ่งเมื่อเรารักกันเป็นหม่อนละครเพื่อนแซบสี่คูณสี่เป็นตั้งโอละครแดดดี้ดูโอคุณพ่อจอมเฟี้ยวเป็นพินและละครเศรษฐีข้างเคียงเป็นช้อนทองส่วนด้านพิธีกรเช่นเป็นพิธีกรรายการดีครับทางททบห้า นอกจากนี้ยังเป็นนางแบบโฆษณาสินค้าหลายยี่ห้อ เช่น วันทูคอล เดรี่ควีน แครอลแฟนตาคอนยักกี้ครีมหมักผมโลแลน จี เอส เอ็ม หนึ่งพันแปดร้อย บีโอเรเป็นต้น ส่วนภาพยนตร์ได้แสดงหนึ่งเรื่องคือ Dream Team ในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับประทานรางวัลลูกกตัญญูประจำปีจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ